งานนี้มีคนร้อนตัวแน่นอนครับพี่น้อง เพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาส่งสัญญาณมาถึงไทยแล้วนะ บอกว่าเฮ้ยไทยแลนด์ที่เคยคุยกันไว้เนี่ยเมื่อไหร่จะทำตามสักที แต่รอบนี้เนี่ยไม่ได้มาแบบปืนผาหน้าไม้ ไม่ได้มาเรื่องเขตแดนอะไรแบบเดิมๆนะ แต่มาเรื่องปากท้องร้อนๆเลย เรื่องแรงงานของเรานี่แหละ เรื่องของเรื่องมันก็คือเขากำลังทวงสัญญาครับ สัญญาที่เคยไปเซ็นกันไว้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณแพทองธารนั่นน่ะ สัญญาที่ว่าเนี่ยก็คือข้อตกลงเรื่องแรงงานนั่นแหละครับ ให้ไทยเราช่วยเปิดรับแรงงานกัมพูชาเข้ามาทำงาน แล้วก็ช่วยดูแลสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆ ให้เขาด้วย ฟังดูเผินๆก็เหมือนจะดีนะ เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศ ทีนี้ถ้าเราจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องออกมาทวง ออกมาเร่งเราขณะนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวเมื่อปีที่แล้วก่อนจำได้ไหมครับ ปี 2568 ปีที่แล้วนี่เอง ที่รัฐบาลกัมพูชาเขาปูพรมเลยนะ ประกาศนโยบายใหญ่โต เรียกคนกลับบ้าน บอกว่าจะกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ให้สิ้นซาก ตอนนั้นน่ะแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในไทยเนี่ยไหลกลับประเทศไปเป็นเบื่อเลยนะ ประมาณ 700,000 900,000 คนได้ ภาพที่เขาวาดฝันไว้ตอนนั้นน่ะมันสวยหรูมากเลยนะ กลับบ้านเราเถอะพี่น้อง เดี๋ยวมีงานดีๆให้ทำแต่พอเอาเข้าจริงเป็นไงครับ ความจริงมันตบหน้าฉาดใหญ่เลย กลับไปแล้วงานไม่มีรองรับครับ ไอ้เงินที่เคยหาได้ในไทย ส่งกลับไปให้ครอบครัวเนี่ยหายวับไปกับตาเลย วิกฤตสิครับทีนี้เกิดวิกฤตคนล้นงานขึ้นมาทันที คนเยอะแต่งานน้อย แรงกดดันทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยวิ่งกลับไปที่รัฐบาลกัมพูชาเต็มๆ และทางออกของเขาตอนนี้คืออะไรล่ะคำตอบมันง่ายนิดเดียวเลย ก็คือต้องรีบหาทางเปิดวาล์วระบายคนออกสิครับ และวาล์วที่ใหญ่ที่สุด ดีที่สุด อยู่ใกล้ที่สุดมันคือที่ไหน ก็ไทยแลนด์นี่แหละ นี่แหละครับคือสาเหตุที่เขาต้องรีบมาทวงสัญญา มาจี้เราหยิกๆ ให้รีบเปิดรับแรงงานกลับเข้ามาทำงานให้เร็วที่สุด แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนเปิดก๊อกน้ำนะ ในมุมของไทยเราภายใต้รัฐบาลปัจจุบันของนายกอนุทินเนี่ยนะ เรามองกระดาษแผ่นนั้นต่างออกไป เขาบอกว่ามันคือสัญญาผูกมัด แต่เราบอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆ นั่นมันแค่บันทึกความเข้าใจ หรือที่เราเรียกกันว่า MOU เฉยๆนะ มันไม่ใช่กฎหมายที่จะมาบังคับอะไรกันขนาดนั้น แล้วอีกอย่างน่ะภาพใหญ่เรื่องเขตแดนอะไรต่อมีอะไรที่มันยังคาราคาซังกันอยู่เนี่ย มันก็ยังไม่เคลียร์เลยนะ และจะให้เรารีบร้อนเปิดประตูรับทุกอย่างเนี่ย มันก็คงไม่ใช่เรื่องจริงไหมล่ะ ถามว่าเราต้องการแรงงานไหม เราก็ยังต้องการแหละครับ ทั้งงานประมง งานก่อสร้างยังขาดอยู่เยอะ แต่ท่าทีที่มาทวงถามแบบแกมบังคับเนี่ย มันทำให้บรรยากาศดีๆ มันหายไปหมดเลย จากที่จะร่วมมือกันดีๆ มันกลายเป็นเกมงัดข้อกันไปซะอย่างนั้น เรื่องนี้มันเลยไม่ใช่แค่ว่าใครจะทำตามสัญญาหรือไม่ทำตามสัญญา แต่มันคือการชั่งน้ำหนักผลประโยชน์ของชาติเราเองล้วนๆ แล้วพอเราต้องมาชั่งน้ำหนักผลประโยชน์กันจริง ๆ เนี่ยนะคำถามคือ ตอนนี้ใครเป็นฝ่ายกุมเกมอยู่ ใครเป็นฝ่ายที่ต้องง้อกันแน่ พูดกันแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะ สถานการณ์ตอนนี้มันบีบให้ฝั่งกัมพูชาต้องเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาเราเองเลย ลองคิดภาพตามนะ รัฐบาลเขาไปประกาศนโยบายสุดยิ่งใหญ่ เรียกคนกลับบ้านซะดิบดี แต่พอคนกลับไปแล้วกลับไม่มีอะไรรองรับ มันก็เหมือนการจุดไฟเผาบ้านตัวเองนั่นแหละครับ ไฟมันกำลังลาม แรงกดดันจากประชาชนที่ไม่มีงานทำไม่มีเงินส่งให้ครอบครัวเนี่ย มันคือแรงกดดันมหาศาลที่รัฐบาลเขาต้องแบกรับไว้เต็มๆ แล้วทางระบายแรงกดดันที่เร็วและดีที่สุดมันอยู่ที่ไหน ก็ที่บ้านเรานี่ไง เพราะฉะนั้นการที่เขามาทวงสัญญาเนี่ย มันไม่ได้มาจากจุดยืนที่แข็งแกร่งเลย แต่มันมาจากความจำเป็นล้วนๆ เขาต้องการเรามากกว่าที่เราต้องการเขาในตอนนี้ซะอีก ในขณะที่ฝั่งไทยเราล่ะ เราก็ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น ถามว่าขาดแรงงานไหม ก็ขาดแหละ แต่เราไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤตแบบเขา เรายังมีทางเลือก เรายังคุมสถานการณ์ได้ เราเป็นฝ่ายที่คุมวาล์วอยู่ จะเปิดมาก เปิดน้อย หรือจะยังไม่เปิดตอนนี้ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับเรา แล้วไอ้กระดาษที่เรียกว่า MOU เนี่ยนะ พูดกันตามตรง มันก็คือการแสดงเจตนาดีต่อกันเฉยๆ ในยุคสมัยรัฐบาลที่แล้ว แต่พอหมดยุครัฐบาลนั้นไป รัฐบาลใหม่เข้ามา เขาก็มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะทบทวนว่า ไอ้สิ่งที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ย มันยังเป็นประโยชน์กับประเทศไทยในวันนี้อยู่หรือเปล่า มันไม่ใช่สัญญาทาสที่จะมาล่ามโซ่เราได้ว่าต้องทำตามทุกตัวอักษร โดยไม่ดูสถานการณ์ปัจจุบันเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะ รัฐบาลนายกอนุทินเขากำลังเล่นเกมยาว เขามองภาพใหญ่กว่านั้นเยอะ เรื่องแรงงานมันก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องเขตแดน เรื่องความมั่นคงที่มันยังค้างคากันอยู่ล่ะ มันสำคัญกว่าไม่ใช่หรอ การที่เราไม่รีบร้อนไม่โอนอ่อนผ่อนตามง่าย ๆ มันคือการส่งสัญญาณกลับไปเหมือนกันว่า เฮ้ ถ้าคุณอยากให้เราช่วยเรื่องเล็กๆ ของคุณ คุณก็ต้องจริงใจในการแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ที่เรามีร่วมกันด้วยสิ ไม่ใช่จะมาเลือกหยิบแต่เรื่องที่ตัวเองได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว เราไม่ได้ใจดำนะ แต่เราต้องรอบคอบ อย่าลืมสิว่าเหตุผลที่เขาเรียกคนกลับไปตอนแรกคืออะไร กวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหม แล้วตอนนี้มันหมดไป100%แล้วเหรอ ใครจะไปรับประกันได้ว่าในคนเป็นแสนๆที่จะทะลักเข้ามาเนี่ย จะไม่มีพวกมิจฉาชีพแฝงตัวกลับมาด้วย ความมั่นคงของคนไทยต้องมาก่อนเสมอ ถูกต้องไหมล่ะ ดังนั้นเกมงัดข้อที่ว่าเนี่ยนะ ไพ่ในมือเราตอนนี้ดูดีกว่าเยอะเลย เรามีความต้องการแรงงานก็จริง แต่มันเป็นความต้องการที่เราควบคุมได้ เราเลือกได้ว่าจะรับใครเข้ามา เมื่อไหร่ เท่าไหร่ แต่ฝั่งเขาน่ะ คือความจำเป็นที่ต้องรีบระบายคนออกมาเพื่อลดแรงกดดันภายในประเทศตัวเองให้เร็วที่สุด นี่แหละครับ คือการเดินเกมของรัฐบาลที่มองไปข้างหน้า ไม่ได้มองแค่ปัญหาเฉพาะหน้าของคนอื่น พูดง่ายๆ ก็คือสถานการณ์ตอนนี้มันพลิกกลับตาลปัตรหมดแล้ว จากที่เราอาจจะเคยต้องไปขอแรงงานเขา กลายเป็นตอนนี้เขาต้องมาขอให้เราระบายคนของเขาออกไป มันคือการต่อรองที่ตาชั่งมันเอียงมาทางเราแบบชัดเจน ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบสุดๆนะ มันก็เหมือนกับว่าข้างบ้านเราจัดปาร์ตี้ใหญ่โต ประกาศก้องไปทั่วซอยว่าจะจัดงานเลี้ยงอลังการให้ลูกบ้านตัวเอง แต่พอถึงเวลาจริง ดันเตรียมอาหารไว้ไม่พอ ทีนี้พอแขกในบ้านเริ่มโวยวายเพราะหิวโซ เจ้าของบ้านก็รีบวิ่งมาเคาะประตูบ้านเราแล้วบอกว่า เฮ้เพื่อนที่เคยคุยกันว่าจะแลกกับข้าวกันน่ะ เอามาให้เราก่อนเลยด่วนๆ ที่บ้านเรากำลังจะวุ่นวายแล้ว คำถามคือ แล้วเราจำเป็นต้องรีบยกสำรับกับข้าวของเราไปให้เขาทันทีเลยไหม ในเมื่อตอนเขาเริ่มจัดงาน เขาก็ไม่ได้มาปรึกษาเราสักคำ แถมรั้วหลังบ้านที่พังๆ ที่เราเคยบอกให้เขาช่วยกันซ่อม เขาก็ยังทำเฉยๆอยู่เลย แบบนี้มันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องบอกเขาไปตรงๆว่า ใจเย็นเพื่อน เรื่องกินน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่มาคุยเรื่องซ่อมรั้วกันก่อนดีกว่าไหม จะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย นี่แหละคือเกมที่รัฐบาลเรากำลังเล่นอยู่ เราไม่ได้ปฏิเสธความช่วยเหลือ แต่เรากำลังใช้จังหวะและโอกาสที่เราถือไพ่เหนือกว่า มาจัดระเบียบความสัมพันธ์ให้มันถูกต้องสมัย ปัญหาที่มันคาราคาซังมานาน โดยเฉพาะเรื่องเขตแดน เรื่องความมั่นคง มันต้องถูกหยิบขึ้นมาวางบนโต๊ะเจรจาพร้อมกัน จะมาเลือกกินแต่ชิ้นปลามัน แล้วทิ้งก้างไม่ให้เราจัดการฝ่ายเดียวเหมือนเมื่อก่อน มันหมดยุคสมัยแบบนั้นไปแล้ว ดังนั้นสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าไทยใจดำหรือผิดสัญญาอะไรทั้งนั้น แต่มันคือการรักษาผลประโยชน์ของชาติอย่างถึงที่สุด เรากำลังบอกให้โลกรู้ว่าการจะคบค้าสมาคมกับประเทศไทยยุคใหม่เนี่ย มันต้องอยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียมและจริงใจต่อกัน MOU มันก็แค่กระดาษแผ่นหนึ่ง แต่ความมั่นคงและอธิปไตยของชาติต่างหาก คือสิ่งที่เขียนไว้ในหัวใจของคนไทยทุกคน สุดท้ายแล้ว ประตูบ้านเราจะเปิดกว้างแค่ไหน และจะเปิดให้ใครเข้ามา คนที่ถือกุญแจคือเรา ไม่ใช่เสียงทวงสัญญาจากนอกรั้ว ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ข่าวแบบตรงๆ เข้าใจง่าย และยืนข้างผลประโยชน์ของคนไทยด้วยกันแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวสำคัญที่เราต้องรู้ให้ทันเกม แล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้า สวัสดี